สวัสดีครับทุกคนเรามาอยู่ในเกม Counter Strike บนมือถือนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันในมือถือชื่อว่าเกมอะไรอะ มา ผมว่าจะลองเล่นดู นะผมเพิ่งมาเห็นนะ เราเล่น ด่านทั่วไปเลย วางบอมมา เฮ้ยเอาเป็นขอเป็นตำรวจแล้วกันนะ ดูแมปดีทุกคน เฮ้ย สวยอยู่นะ4-0นะทุกคน ภาพสวยอยู่นะ สวยมาก ผมว่าโอเคนะมันน่าเล่นอยู่นะทุกคน แต่เมื่อไหร่เพื่อนมันจะไปเนี่ยโอ้โห น่าจะนานนะทุกคนนะ ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ ยิงไปยิงไปโอ้โหเป็นไง จบแล้ว แล้วเมื่อกี้เขาไม่ยิงอะไรครับ มันโจรใช่ไหม นั่นไง โอ้โห ตำรวจชนะทุกคนตานี้ แค่ AK ไป M4
Move it. Let's go. Fire in the hole.
ลองดูแล้วทุกคน ไม่เอาทำ
Throwing grenade. Grenade.
เพื่อนผมน่าจะเก็บหมดแล้ว โอ้ จอห์นวิกว่ะจอห์นวิกเอาว่ะ
Counter-terrorists win.
โอ้ไม่ต้องเอามันเลยครับผม ซื้อเกาะอะไรดิ โอเค พร้อม
Go, go, go. Fire in the hole. Throwing grenade. Fire.
เล่นยากอยู่ โอ้โหโดนแก๊ส เล่นยากทุกคนเล่นยากไม่ง่ายไม่ง่ายและก็ยากมากเพราะว่าเล่นบนมือถือนะ ยังไม่ชินอ่ะเพิ่งเล่นตาแรกเลย ผมว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะ เป็นเกมเคาน์เตอร์ ที่ภาพสวยนะทุกคนบนมือถือนะเนี่ย สวยมากแนะนำฮะให้ลองมาเล่นดู ผมก็เล่นหลายๆเกมนะแต่ผมว่าเกมเนี้ยภาพสวยดี มันสมจริงอยู่นะทุกคน ดูดิ ดู sniper ดิก็สวยเรียบร้อย
Terrorists win.
แพ้ปะเนี่ย5 win แล้ว โอ้สลับป่ะ นี่ เราเป็นโจรใช่ไหมเราเนี่ย
No one's stopping us.
ไม่มีเงินด้วย ว่าไม่ได้คิวเลย
Throwing grenade.
แฟลชแบง
Terrorists win.
ชนะอีกแล้ว ยังไง
Move it, boys. Let's go.
Headshot ไปดีครับผม
Tossing grenade.
แตกหนึ่งครับพี่ ขอให้วางหน่อยฮะ ดูการวางระเบิดโอ้โหเป็นภาพ สวยมาก
The bomb has been planted.
ภาพสวยนะตอนวางเนี่ย โอ้โห คมว่ะ เพื่อนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังกู้แล้วกู้แล้ว โอ้โหฟอร์มัส เจอฟอร์มัสนะ กู้อยู่กู้อยู่โอ้ยัง โอ้โห คมเกิน โหดอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โหดมากเลยทุกคน จะดูแมปซะหน่อยดูไม่ได้เลย มันโหดนะเมื่อกี้ มือถือ
The bomb has been defused.
ยิงได้แรงขนาดนี้
Counter-terrorists win.
เอาไงดีเราอยู่ 3,800 เป็น Assault Rifle เหมือนเดิมแล้วกันนะ
Move it, boys. Let's go. Grenade!
Headshot จะตายแล้วจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยวมาแล้วแก ออกมาดิวะ จุบบ้าเอ้ยมา ไม่รู้ว่าบ้างว่าใครใหญ่ 2-2ก็ต้อง มาเพื่อนมาตึงอ่ะ ตึงจัด สวยเลย มันเจ็บแล้วเมื่อกี้ ซื้อก่อนนะ ตึงอยู่นะทุกคนนะ ชิมมี่มาแล้วนะครับ ชิมมี่ บวกหนึ่งเพื่อนฉัน โอ้โห เฮดช็อต โหดไปไหนอะครับพี่ เหลือคนเดียวครับทุกคนทีมเรา เอาไงดี เล่นยากนะเหมือนเคาน์เตอร์จริงๆเลย ไม่ง่าย ตึงจัดอะ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนเอ้ย 7-4ไปแล้ว เราเล่นกับฝรั่งแหละครับไม่น่ามีคนไทยเท่าไหร่ แอสเซาแล้วกัน ซื้อเกาะเลยนะ
Stopping us.
ถ้าคิวไม่ได้ก็ไม่ได้เงินนะทุกคน ข้างหลังมีแล้วโอ้โห
Tossing grenade. Grenade. Grenade.
มี โอ้โห คมเกิน
Terrorists win.
เกินไปแล้ว ไม่ทันได้ทำอะไรเลย ตึงมากทุกคน แล้วผมกากก็ไม่รู้ เฮ้ย เป็นเกมที่เคาน์เตอร์สนุกนะ คนลองมาเล่นดูได้นะครับ เป็น UMP กับชุดเกราะ1ใบนะครับ
No one stopping us.
พร้อมแล้วที่จะลุยไป
Grenade out!
ตึงจัด
Grenade out! Grenade out! Grenade!
ตึงทุกคน เพื่อนว่าไงเพื่อน มีปะ จอห์นวิกอะเพื่อนเรายิงไปแล้ว สุดยอด มีปะ มีไหมจอห์น โล่งว่ะเพื่อน โอ้โห แอบข้างบน สุดไปอีก อะไรครับเนี่ย เจอแต่อะไรไม่รู้ตึงว่ะทุกคน ตึงมาก ดูผมคิวดิ คิว2ตัวตายไป5 ดูฝั่งมันดิ ที่หนึ่งอะ ที่มันหนึ่งวันที่หนึ่งเราอะ ชิโดยิงโคตรโหดอะ อยู่เซิร์ฟเอเชียนะ เคาน์เตอร์จริงๆเลยนะผม
Terrorist win.
แพ้ดูที่หนึ่งมันโหดไหม โหดจัดอะ มีทั้งเวียดนามอะ แพ้นะครับผม ตานี้ โอเคฮะ จบไว้เพียงเท่านี้ เราไปเจอ part หน้านะฮะ ครับว่าเราจะไปเล่นเกมอะไรต่อ เราจะไปรีวิวเกมอะไร อย่าลืมติดตาม HKT ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย